นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไลออน ซิก ลีกหนึ่งนะครับเป็นเกมเหย้ากับเกมเยือนไม่ดีทั้งคู่นะครับ
ของฝั่งเจ้าถิ่นอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนะครับจิรวัฒน์วังทพันธ์ทองยูไนเต็ดนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านของ
เป็นทางฝั่งของเมืองทองนะครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนเชอไหลเข้ามาเบนเดวิสแต่เพื่อนยังไงนั่นอยู่เวเดเชอร์เกี่ยวติดเวเดเชอร์คืนกลับมาบาโยยิงติดเทปแล้วก็อีซ่าอีกทีหนึ่งหนึ่งศูนย์เลยครับอุทัยธานีขึ้นนำ
จังหวะที่เบนจามินเดวิสเนี่ยจ่ายมาแล้วดูครับเวเดเชอร์เนี่ยจับบอลได้แล้วก็ไหลมาแล้วบูโน่บราโยยิงจัง
ทำทางแล้วก็ให้มาที่บูโน่บาโยหลุดมาได้จังหวะนี้ตบกลับเข้ามาแล้วก็แทงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหฮาริสจวด
เห็นแล้วครับแล้วพอเห็นแล้วก็จ่ายเลยครับวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้ายนิ่มๆเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับอุทัยธานีครับหนีห่างเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้วครับแล้วประตูนี้ก็ไป
ออจิลากมาออจิเปิดติดแล้วก็จะยิงไม่ได้แล้วก็ลูกนี้กรวิทย์ยิงติดอีก อ้าวครับซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหปัดชนคานครับโอ้โหจังหวะยิงของศิลดนัยซัดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับเอาละครับเคนันตูรานทำประตูตีไข่แตกให้กับ
และจังหวะนี้หักครับทางด้านของธีรพัฒน์นะครับและสุดท้ายเนี่ยยิงก็ไปถูกปัดนะครับจิรวัฒน์ปัดไปชนคานแต่บอลนี้มันไปไหนครับเคนันตุลานเก็บได้แล้วก็
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ ครองบอลต่อเนื่องนะครับแต่เมืองก็ติดอีกมงตั้งเข้าไปติดทิสซองโดโอ้โหลูกนี้ทิ้งตัวมงแล้วก็บาโยยิงโอ้โหโดนปัดได้ได้ครับ เปิดลูกนี้มาตรงกลางได้มงโอ้โหยาโล่ครับโอ้ทำประตูให้อุทัยธานีหนีห่างเมืองทองเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
รูปร่างดีอยู่แล้วครับมาเซโลยาโร่ครับบอลมันผ่านตัว ทางด้านของทรงวุฒิไข้ควรมานะครับและดูครับ โหม่งพยายามปัดแล้วครับอาร์
อุทัยธานี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเอาชนะเมืองทอง